บิงเขาเลิกเล่นกันแล้ว เดี๋ยวพี่จับซ่อนหรอก
เล่นซ่อนแอบกันแล้วหายไปไหน
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับ ผมจากช่อง Blink Bright YouTube นะครับ วันนี้เราจะไม่ได้ซ่อนแอบกันมีน้องๆมาเทียบเลยครับ เอาหน่อยอ่ะ เฮ้บิงออก
น้องบิงรอดเหลืออีกสามคน
น้อยอ่ะ
พี่เบสรอดไปยิงชุบกัน ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อ้าวพี่โฟเป็น
วิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอายัง
เจอแล้วเหรอ
ยังไม่โดนยังไม่โดน
เจอแล้วหนึ่งคน
ยังไม่โดนปืนอ่ะ
ยิงไหมชักปืนยิงอีกเร็วดิเร็วดิเร็ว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 ชักให้ ยิง ยิงเออ โดน
โดนโดน
ไปหาคนต่อไป พี่เบสครับแล้วคนอื่นๆน่ะ คนอื่นๆไปแอบซ่อนอยู่ตรงไหน นั่นไงน้องหายแล้วมั้งเนี่ย
เคยอยู่บ้านเจน
อ้าวแล้วเล่นกับใครมั้งเนี่ย
กับข้าวปั้นกับโฟมเจอโฟมกับข้าวปั้น
ไหนลองไปถามพี่เจอเปล่า เจอเปล่าข้าวปั้น
ไม่เจอ
ข้าวปั้นเจอน้องเปล่า
ไม่เจอ
อ้าวแล้วเล่นกันตรงไหนอะ
ไม่รู้น่ะ
ไปดูสิ แล้วตอนสุดท้ายอะอยู่ตรงไหน
อ้าวท้ายอยู่ไม่อยู่ในบ้าน
พี่โฟมเจอน้องเปล่า
ไม่เจอ
แล้วไม่ได้แอบด้วยกันเหรอ
ไม่ได้แอบด้วยกันหนูหนูกับข้าวปั้นแอบหลังรถ
อ้าวโหแล้วไม่ใช่น้องไปท่าน้ำหรือเปล่า เบส เบสน้องไปท่าน้ำหรือเปล่า
ยังไม่ใช่อ่ะ
หนูไปดูท่าน้ำมายัง
ดูไปเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะอยู่
แล้วบนถนนน่ะ
โอ้ยมันถนนใครจะไปแอบ
หาน้องบิง เล่นซ่อนแอบกันแล้วหายไปไหน เรื่องจริง จริง
บิงเขาเลิกเล่นกันแล้ว เดี๋ยวพี่จับซ่อนหรอก
เฮ้ยเห็นเสียงยัง
เบส เบส ได้ยินเสียงเหรอ เจอยังเจอยัง อยู่ข้างในบ้านกับปู่หรือเปล่า
เอออาจจะใช่เลย
อ๋อไปกับปู่แน่ๆเลย เบล เบล เจอน้องยัง เบล ลองโทรหาน้องสิ
เอา
น้องมีโทรศัพท์เปล่า
นะ
นั่นไง
วิ่งตีเนียนอ่ะ ใครวะ
วิ่ ง
วิ่งยอมแล้ว
ออกมาได้ เขาเลิกเล่นกันแล้ว
อ๋อคิดออกแล้วที่หนึ่งที่ยังไม่ได้หา
มีอีกที่หนึ่งเหรอ ไปดูดิไปดูดิ
มันจะใช่อ่ะ
วิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาตามพี่เบสดีกว่า พี่เบสนึกออกแล้ว มีอีกที่หนึ่งยังไม่ได้หา ไปดูดิ ไหนไหน อีกที่หนึ่งอยู่ตรงไหน
ไม่ก็ตรงนู้น
เหรอ อีกที่หนึ่งอยู่ตรงไหน
ไม่รู้หาตั้งนานลูกไปบ้านกูตก
ไอ้อยู่นี่เหรอ
ไหน อยู่ข้างหลังนี่เหรอ
จ้าเอ๋
อ้าว น้องบิง หนูเป็นอะไรลูก ทำไมยืนร้องไห้อะลูก พี่เบสหาหนูไม่เจอสักที ร้องไห้เลยเหรอ โอ้โห พี่เบสทำไมหาน้องไม่เจอ
กูหาตั้งนาน
ฮะ
ว่าไปชายคลองไปบ้านนู้นไปบ้านนี้
เออที่ผมไปบ้าน
เราอะเราอะตกใจกันหมดเลย นึกว่าบิงหายตัวไป นึกว่าจะเกิดอันตรายกับน้องบิง
อะไรดินไหมพี่ตะโกนอ่ะ ดินไหม
นี่เห็นไหมเบส ถ้าเล่นกับน้องตัวเล็กๆอ่ะ ต้องให้ต้องให้ไปแอบกับกับใครก็ได้สักคนหนึ่งอย่าให้ไปคนเดียวรู้ไหม
กับข้าวป้าด้วย
เออไปกับข้าวปั้นก็ได้ แล้วน้องบิงอ่ะอย่ามาแอบตรงที่มืดๆแล้วก็มันรกเนี่ยดูดิ อาจจะมีงูนะ
เนี่ย
ไปไปออกไปเล่นข้างนอกดีกว่า
มีงูมีแมลงสาบ
เออ โอ้โห
คราวนี้เขาปั้นเป็น
ไปไปต่อไปใครเป็น
เขาปั้นเป็น
เป็นมาเร็ว ไปนะสิ
เออลืมยิงบิงเลย
เอาไปนับเลย
เริ่มนับแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบฮ่าฮ่าคราวนี้เจอใครจะยิงปืน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ยิง headshot เลยเข้าหัว จะยิงเข้าหัวเลยก็
เอาปืนเนิร์ฟยิงเลยเหรอ
อืมเข้าหัวเลย
เข้าหัวเลยนะ
headshot
ใช่ใช่
เข้ามันก็เคย
เราเราเล่นซ่อนแอบแบบใหม่ เออ เราไม่ต้องโป้งเลยใช่ไหม เฮ้ยเราใช้ไม่ต้องโป้ง แต่ว่าเราใช้ปืนยิงพี่เบสเริ่มได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ยเจอเปล่า เหมือนมีใครอยู่ตรงรถอะเบส เฮ้ยยิงเลยยิงโอ้ย
อา
ยิงเลยยิงโอ้ยสองคนสองคนโดนไปแล้ว เหลืออีกคนนึงพี่เบส
อีกคนนึงคือโอกาสเดียวแล้วเหลือโอกาสเดียว บิงเอาเอากระสุนมา
กระสุนเหลือกี่นัด
บิง
เฮ้ยเหมือนจะหยุดหน้ารถนะพี่เบส มีคนนี้เก่งมากเลย เฮ้ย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 โอ้ เป็นไงล่ะพี่เบสโดนเลย